สวัสดีท่านผู้จะรู้ทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับมาเรื่องของ เบียร์ เดอะวอยซ์ จริงๆคุณเบียร์เนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับ The Voice แล้วเพียงแต่ว่าเวลาคนเขาเรียกเพื่อให้หลายๆคนรู้ว่าเป็นใครเนี่ยก็จะใช้ชื่อว่าเบียร์ เดอะวอยซ์ ตัวเขาเองเนี่ยตั้งชื่อว่า bizcuitbeer นั่นแหละ ทีนี้คุณเบียร์เนี่ยมีปัญหาไปทั่วย้อนกลับไปก่อนหน้าก็เคยมีปัญหากับคุณหนุ่มกรรชัยมาก่อนแล้วที่เรื่องของแชท ที่บอกว่ามีพิธีกรชื่อดังแชทกับเขาแล้วสื่อในแนวว่าแบบชู้สาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เป็นการคุยเพื่อแสดงความเป็นห่วงใยอะไรประมาณนั้นแต่ก็พยายามจะไปทำให้คุณหนุ่มเนี่ยดูไม่ดีนั่นคือมุมแรกหลังจากนั้นก็มีปัญหากับอาหวังเขาเรียกว่าอาหวังเหล่าอาหวังทั้งหลายเนี่ยหวังปี้เจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่อาหวังทุกคนแหละบางคนที่หวังดีอาจจะหวังดีจริงๆแต่อาหวังบางคนที่เขาเรียกว่าอาหวังคือไม่ได้หวังดีแต่จริงๆแล้วเพราะว่าแบบเห็นเขาเป็นผู้หญิงแล้วก็เผื่อเขาจะสนใจเราเห็นเขาแต่งตัวแบบ เซ็กซี่หน่อยอะไรเงี้ยก็หวังแบบนั้นหวังจะมีอะไรด้วยหวังจะให้เขาเป็นแฟนหวังอะไรเงี้ย นั่นแหละเขาเรียกว่าอาหวังที่ไม่ได้หวังดีจริงๆแต่ถ้าเหมือนหวังดี เป็นคำจำกัดความว่าอาหวังซึ่งคำว่าหวังปี้เจ้าเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีในภาษาจีนเป๊ะๆอ่านแบบนี้เป๊ะๆหวังปี้เจ้า จริงๆแต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นมีใครชื่อนี้นะแต่ถามว่าประเทศจีนผมว่าต้อง มีคนชื่อนี้เพราะว่าจีนมันก็3พยางค์อะชื่อ 2-3 พยางค์แค่นั้นแต่ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมเสิร์ชดูก็ไม่มีใครชื่อนี้คนที่เคยรู้จักก็ไม่มีใครชื่อนี้ แต่เนี่ยแหละเป็นที่มาของคำว่าหวังปี้เจ้า ภาษาจีนก็หวังปี้เจ้าภาษาไทยก็หวังปี้เจ้าแต่ถ้าภาษาอีสานเนี่ยเขาจะเรียกว่าหวังสีเจ้าอะไรเงี้ยทีนี้โอเคกลับมาที่ประเด็นที่ว่าคุณเบียร์เนี่ยมีปัญหากับคุณหนุ่มกรรชัย ก็คือล่าสุดมีปัญหาอีกแล้วก่อนหน้านี้คุณหนุ่มแล้วหลังจากนั้นก็เรื่องของอาหวังน้ำตาอาหวังเพจข่าวป่นเนี่ยเขาเคยโพสต์มา2ครั้งแล้วเท่าที่ผมเห็นนะก็คือแบบเหล่าอาหวังเนี่ยพิมพ์อะไรที่เขารู้สึกไม่พอใจทั้งที่อาหวังเหล่านี้ก็พิมพ์แบบหวังดีนะแต่เขาก็ไม่พอใจไปพิมพ์ตอบโต้เขา ส่งนั้น ล่าสุดก็คือมีปัญหากับคุณหนุ่มอีกรอบนี้คือไปเปิดศึกคุณหนุ่มแบบ 100% โดยที่คุณหนุ่มไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือผิดเพราะว่าเหมือนคุณเบียร์เนี่ยพยายามจะไปเอาใจคุณทรายเดี๋ยวจะไปเจาะลึกพฤติกรรมคุณเบียร์แล้วก็พฤติกรรมคุณทรายจริงๆก่อนหน้านี้ผมจะทำเรื่องคุณทรายสก๊อตอะที่อ้างว่าอนุรักษ์ทะเลอะไรก็ตามจริงๆเนี่ยเขาซับซ้อนกว่านั้นเยอะแล้วมีอะไรที่มันลึกซึ้ง เยอะกว่านั้นที่บางคนอาจจะมองว่าเออใช่มันก็เขาก็ทำดีเขาก็รักษาทะเลอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วมันทับซ้อนมันมีอะไรบางอย่างที่ทับซ้อนการกระทำอาจจะจริงอาจจะไม่จริงก็ได้ แต่เนี่ยแหละคุณเบียร์เหมือนพยายามจะเอาใจคุณทรายจนไปต่อว่าโหนกระแสเพราะว่าคุณเบียร์ไปโพสต์ว่าเนี่ยรายการไม่เห็นมีรายการไหนทำวันๆเนี่ยรายการทำแต่เรื่องผัวเมีย ซึ่งจะเจาะจงไปเป็นใครได้ ก็โหนกระแสก็กำลังทำเรื่องผัวเมียอยู่พอดีแล้วทำมาเยอะทำมาหลายครั้งแต่เขาก็อ้างทางคุณเบียร์ก็อ้างไม่ได้เอ่ยชื่อรายการ พวกคุณเนี่ยคิดไปเองประมาณนั้นแต่จริงๆหลายอย่างมันโยงไปถึงโหนกระแสนะอย่างแรกโหนกระแสก็ทำเรื่องคู่ชีวิตเรื่องผัวเมียอยู่แล้วอย่างที่สองคือเขาแชร์โพสต์ของโหนกระแส เพจโหนกระแสเนี่ยเขาแชร์โพสต์จากเพจโหนกระแสแล้วก็บอกว่าเนี่ยรอจะทำรอให้รายการทำดูว่าจะทำไหมทรงๆนั้นแชร์เรื่องทรายเนี่ยแหละคุณทรายสก๊อตเนี่ยที่บอกว่ามีข่าวว่าจะโดนปลดอะไรประมาณนั้นแล้วก็รอให้เพจทำคุณเบียร์เนี่ยชอบมองภาพโหนกระแสผิดไปมองภาพว่าเพจโหนกระแสก็ต้องทำโดยคุณหนุ่ม คือคุณหนุ่มเขาเป็นบริษัทเขาบริหารโดยบริษัทแปลว่าทุกโพสต์ที่โพสต์ออกมาจากเพจโหนกระแสไม่ได้มาจากคุณหนุ่มไม่ใช่ว่าต้องมาจากคุณหนุ่มคัดหรือคุณหนุ่มเป็นคนโพสต์ไม่ใช่เขามีทีมงานแล้วทีมงานเขาก็คัดข่าวโพสต์ไปเรื่อยเพื่อให้เพจเขา active ต้องให้เพจ active โหนกระแสจะมีเพจของตัวเองหลายรายการก็มีเพจตัวเองเพียงแต่บางรายการก็จะโพสต์เรื่องข่าวทั้งหมดมีข่าวอะไรก็โพสต์หมดแต่บางรายการก็จะโพสต์เรื่องที่ตัวเองเนี่ยมีการพูดถึงเท่านั้นมีการออกรายการแล้วก็เอามาทำเป็นแคปชั่นแล้วแต่รายการแต่โหนกระแสจะโพสต์ข่าวทุกอย่างซึ่งคุณเบียร์เนี่ยชอบมีภาพลักษณ์มุมมองที่ว่าโหนกระแสก็คือคุณหนุ่มโพสต์นั่นแหละ ย้อนไปรอบที่แล้วที่มีปัญหากับคุณหนุ่มเขาก็ไปไม่พอใจคุณหนุ่มเพราะว่า เพจโหนกระแสเนี่ยโพสต์เรื่องข่าวของเขาแล้วเขาก็ไม่พอใจไปถามคุณหนุ่มว่าโพสต์แบบนี้ทำไมทรงๆนั้นคุณหนุ่มก็บอกเดี๋ยวไปดูทีมงานก่อนซึ่งคุณหนุ่มพูดจริงๆว่าเขาไปดูทีมงานจริงๆเพราะทีมงานเป็นคนโพสต์เขามีทีมแล้วที่สำคัญเนี่ยโหนกระแสเขาทำเป็นธุรกิจรายการเขาคือทำเป็นแบบธุรกิจถ้าอย่างผมเป็นแบบเพจส่วนตัวเพจที่ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันใหญ่โตเป็นธุรกิจ ถ้าผมพูดแบบนี้จะแปลก ถ้าอยู่ๆเนี่ยผมโพสต์ไปแล้วคุณมาถามผมผมว่าอ๋อเดี๋ยวผมไปดูทีมงานก่อนอันนี้แปลกเพราะมันต้องผ่านตาผมแล้วผมโพสต์น้อยมากนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่ตอนนั้นเขาไม่พอใจคุณหนุ่มคิดว่าคุณหนุ่มเนี่ยต้องเป็นคนโพสต์ทุกอย่างซึ่งมุมหนึ่งผมก็เข้าใจถ้าเพจโหนกระแสเนี่ยโพสต์อะไรที่มันไม่จริงข่าวปลอมสร้างข่าวปลอม อันนั้นผมเข้าใจว่าคุณหนุ่มต้องรับผิดชอบแต่เพียงแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ข่าวปลอมเป็นเรื่องข่าวของคุณ เบียร์อยู่แล้วซึ่งคุณเบียร์ก็ไม่พอใจนั่นแหละครั้งนี้เหมือนกันก็แชร์โพสต์โหนกระแสรอให้โหนกระแสทำแต่ไม่โหนกระแสเขาโพสต์ทุกข่าว เขาก็นึกว่าโหนกระแสเนี่ยโพสต์เรื่องข่าวนี้เดี๋ยวโหนกระแสจะทำเรื่องนี้แต่จริงๆไม่ใช่นี่แหละอย่างแรกโหนกระแสทำเรื่องผัวผัวเมียเมียอย่างที่สองโหนกระแสโพสต์ข่าวนี้แล้วเขาแชร์โหนกระแสมาอีกรอรายการทำอย่างที่สามคือเขาเคยมีปัญหากับคุณหนุ่มมาแล้วแล้วเขาจะไปว่ารายการอื่นทำไมแถมคุณเบียร์ยังบอกอีกว่าพวกข่าวผัวผัวเมียเมียเนี่ยมันเป็นข่าวที่ทำง่ายๆนักข่าวกากาที่ไหนก็ทำได้นะมันเป็นเรื่องที่ดูแบบไม่มีศีลธรรมทรงๆนั้นมันก็เลยทำให้ล่าสุดคุณหนุ่มก็มีการฟ้องคุณเบียร์แล้วมีการร่างคำฟ้องออกมาโพสต์ร่างคำฟ้องให้ดู ก็คือมีการร่างไว้เขียนวันที่28เมษายนนั่นแหละก็เนี่ยแหละจะไปส่งถึงศาลวันนี้ รอรับหมายศาล ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงซึ่งในนั้นก็จะเห็นว่ามีโจทก์2รายรายแรกคือบริษัทดีวันดีคืนก็คือบริษัทโหนกระแสนั่นแหละอีกรายหนึ่งก็คือตัวคุณหนุ่มกรรชัยเอง แล้วก็ฟ้องคุณเบียร์นั่นแหละเบียร์ เดอะวอยซ์ ก็งานเข้า แม้ว่าคุณหนุ่มจะโพสต์เรื่องหมายศาลคุณเบียร์ก็ยังดูชิวๆยังมีการแชร์โพสต์แนวๆว่าแบบเต้นๆดูชิวๆสบายๆมีความสุขแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเบื้องลึกคุณเบียร์เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจแม้ว่าคุณเบียร์จะไม่ซับซ้อนแต่คุณเบียร์เป็นคนที่ แบบมีพฤติกรรมอะไรที่มันอาจจะแปลกถ้าให้ผมวิเคราะห์นะวิเคราะห์ส่วนตัวในมุมผมผมมองว่าคุณเบียร์เนี่ยเป็นคนที่อาจจะอดีตอาจจะไม่ได้เป็นที่ยอมรับมากนักแล้วพออยู่ๆวันหนึ่งมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วแบบได้รับความสนใจก็กลายเป็นแบบนี้หรือไม่อันนี้หรือไม่นะผมมองมุมมองผมว่าจะเป็นแบบนี้พอแบบมีคนสนใจเยอะแล้วผู้ชายเนี่ยชอบมองทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมันสูงส่งมันดูยิ่งใหญ่มากจนทำให้เขามีคลิปที่คนไปแชร์ที่คุณเบียร์บอกว่าเบียร์ เดอะวอยซ์ เนี่ยบอกว่า เวลาหันไปสบตาผู้ชายคนไหนเนี่ยเหมือนผู้ชายจะแบบโลกหยุดหมุนเลย แน่ๆว่าตัวเองเนี่ยสะกดตาผู้ชายได้ทุกคนแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นสเปคตัวคุณเบียร์เนี่ยเป็นสเปคของชายไทยทั้งประเทศ หรือไม่ใช่แค่ชายไทยด้วยซ้ำเป็นสเปคของคนทั้งโลกอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ไม่รู้เขาคิดแบบนั้นจริงๆหรือว่าเขาพูดแค่เล่นๆแต่ก็ดูเหมือนจริงจังทำให้คนเอามาแซวกันเยอะหลายคนก็รู้สึกว่าแบบเหมือน คิดมากไปเองหรือเปล่า คิดว่าตัวเองแบบว่ามี perfect อะไรขนาดนั้นหรอประมาณนั้นทีนี้จุดที่น่าสนใจก็คือว่าทำไมคุณเบียร์โดนคนเอาไปแฉเอาไปแซะเอาไปต่อว่าแล้วเขาถึงยังไม่ยอมกลับใจไม่ยอมเปลี่ยนความคิดหรือมีการแบบ ผ่อนปลนบ้างไม่ใช่ว่าใครทำอะไรตัวเองไม่พอใจก็สวนกลับหมดใครไปว่าเขาใครไปพูดอะไรที่ไม่พอใจต่อเขาเขาจัดการหมดเลยนะทำไมเขายังไม่ปรับทั้งที่หลายคนไม่พอใจเขาในมุมนึงเพราะว่ายังมีคนชื่นชมเขาเยอะผู้ชายค่อนข้างตื่นตัวเรื่องผู้หญิงกลายเป็นว่าแบบ ไม่ได้สนใจอย่างอื่นอะสนใจเหตุผลหรือสนใจว่าทำผิดอะไรมาทำอะไรที่มันไม่โอเคคนไม่ชอบไม่ได้สน ก็ขอเขาว่าเขาเป็นผู้หญิงที่แบบแต่งตัวหน่อยก็สนใจแล้วทำให้ FC เขามีเรื่อยๆ ทำให้ทางคุณเบียร์เนี่ย FC ก็ยังหลั่งไหลเข้ามาผู้ชายก็ยังคงชื่นชมเยอะบางคนเห็นประสบการณ์แล้วเห็นคนอื่นโดนด่าแบบนั้นก็เลยเลือกที่จะไม่พิมพ์แบบนั้นดีกว่าให้เขาสบายใจ เอาใจเขาอะเอาใจคุณเบียร์เผื่อคุณเบียร์หันมามองอย่างเงี้ยเขาก็เลยนั่นแหละอันนั้นก็เรียกว่าอาหวังทำให้มี FC หลั่งไหลมี FC คอยสนับสนุนแม้ว่าจะทำแบบนั้นที่มันดูไม่เหมาะสมแม้ว่าจะไปต่อว่าใครจนโดนสวนกลับแม้ว่ากระแสลบจะเยอะแต่ผู้ชายเหล่านี้เขาก็ไม่ได้สนแบบนั้น ทำให้เนี่ยแหละเขาก็มี FC จากการสมัครสมาชิกใน IG ที่เขาบอกว่า IG เนี่ยยอดสมัครสมาชิก 300,000 กว่าบาท ยังไม่ได้รับอะไรเงี้ยก็พอสะท้อนได้ว่าต่อให้คนไม่ชอบแต่ในมุมนึงเนี่ยผู้ชายอีกกลุ่มนึงเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องเหตุผลอะไรขอแค่เอาใจผู้หญิง อะไรเงี้ยนี่คือข้อเสียเปรียบผู้ชายอย่างหนึ่งนะแต่นี่ก็เป็นจุดได้เปรียบผู้หญิง แต่ละเพศจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบแต่ละอย่างผู้ชายได้เปรียบเรื่องของความแข็งแรงแต่ผู้หญิงจะได้เปรียบเรื่องของแบบทำให้ผู้ชายสนใจง่ายอ่ะ ผู้ชายจะสนใจผู้หญิงง่ายกว่าแบบผู้ชาย10คนเนี่ยสามารถชอบผู้หญิง10คนพร้อมๆกัน10ชอบ1 10ชอบ2 10ไปเรื่อยๆแต่ผู้หญิงไม่ใช่แบบนั้นผู้หญิงอาจจะไม่ได้มีความสนใจขนาดนั้นนี่คือข้อได้เปรียบผู้หญิง แต่เนี่ยแหละทำให้คุณเบียร์เนี่ยยังคงมีคนชื่นชอบเรื่อยๆจนกว่าคุณเบียร์จะได้ประสบการณ์ที่แท้จริงจากการที่คนไม่ชอบจากการที่ยอดสมัครสมาชิกลดลงอันนั้นจะเป็นบทเรียนคุณเบียร์สำคัญ อย่างมากแต่ตอนนี้ไม่ใช่ก็ ด้วยความที่เป็นผู้ชายที่แบบเห็นผู้หญิงแต่งตัวหน่อยก็สนใจอะไรแบบนั้นทำให้อาจจะไม่ถึงจุดนั้น แม้ว่าคุณเบียร์อาจจะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นสเปคชายไทยแต่ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้มองถึงความสวยงามคุณเบียร์เท่าไหร่ คือในมุมผมเนี่ยผมมองว่าโอเคคุณเบียร์เนี่ยดูได้ หมายถึงว่าสมส่วนอะ แต่ไม่ได้แปลว่าจะสวยงามอะไรขนาดนั้น มีคนสวยเยอะแยะเยอะแยะไปหมดแล้วสเปคแต่ละคนไม่เหมือนกัน ส่วนตัวผมมองเรื่องนิสัยสำคัญมาก นิสัยที่ทำให้ผมคบกับผู้หญิงคนนี้ทำให้ผมหลงรักผู้หญิงคนนี้แบบหัวปักหัวปำคือนิสัย ลักษณะท่าทางอะไรก็ตามพวกนี้มันรวมกันไม่ใช่เพียงแค่หน้าตา หรือว่าแบบเรือนร่างอะไรก็ตามอันนั้นชั่วคราวใช่อาจจะมีอะไรกันได้ แต่นั่นคือเฉพาะเรือนร่างจะไม่ถาวร บางคนมองผู้หญิงมองเรื่องของการแต่งตัวอะไรก็ตามบางคนอาจจะมองเรื่องของความอยากเรื่องของค่ำคืนแค่นั้นแหละ แต่จริงๆแล้วถ้าระยะยาวเนี่ยไม่ได้ แต่ถ้านิสัยได้นิสัยดีเนี่ยระยะยาวได้แน่นอน เดี๋ยวคุณเบียร์ฟังคลิปนี้อาจจะมีคิดในใจว่าคิดว่าตัวเองหล่อมากหรออย่างเงี้ยไม่ใช่ผมไม่ได้บอกว่าตัวเองหล่อนอกจากผมวิจารณ์คุณแล้วผมบอกว่าผมหล่อนั่นแหละคือการอ้างว่าตัวเองหล่อแต่นี่ไม่ใช่นะอย่างคุณเบียร์นั่นคือบอกว่าตัวเองสวยเป็นสเปคชายไทยอะไรก็ตามนั่นแหละ ทั้งหมดนี้มันจะโยงกลับมาเรื่องนิสัยของคุณเบียร์นั่นแหละที่ผมย้อนกลับไปว่าคุณเบียร์เนี่ยในอดีตอาจจะมีปมอะไรบางอย่างหรือไม่ คุณเบียร์ในอดีตอาจจะคนไม่ได้สนใจไม่ได้ชอบ แต่อยู่ๆพอในยุคปัจจุบันที่แบบมีครีมมีการแต่งหน้า หรือมีการตกแต่งศัลยกรรมอะไรก็ตามทำให้คุณเบียร์ดูดีขึ้นนะดูแบบสมส่วนอะนะดูแล้วแบบมองแล้วโอเคก็ดูดีอะ ทำให้อาจจะเกิดความสนใจผู้ชายหลายคนเนี่ยมองเขาเยอะแบบเจอหน้าเขาก็มองตาเขาหน่อยเขาก็จะคิดเป็นแบบนั้นว่าโอ้โหตัวเองเนี่ยตอนเนี้ยดีมากแล้ว ซึ่งการพลิกขึ้นมาสำหรับบางคน ถ้าปรับตัวได้ค่อยๆปรับมันจะโอเค แต่ถ้าบางคนพลิกแล้วปรับตัวไม่ได้ จะกลายเป็นคนละคนเลยนะ เหมือนจากเดิมคือมันเหมือน อัดอั้น จากเดิมที่คนไม่ได้สนใจอัดอั้น จนโตมาแล้วมีแบบนี้ ยุคใหม่ทันสมัยขึ้นมีการอะไรก็ตามทำให้คนคนนึงพลิกได้เลย พลิกจนคิดว่าโอ้โหฉันเนี่ยสุดยอดแล้ว ใครๆก็ต้องสนใจฉัน ทั้งที่ ผู้ชายที่ผมบอกผู้ชายเนี่ย10 คนสามารถชอบผู้หญิง10 คนในเวลาเดียวกัน มันก็เลยทำให้คุณเบียร์อาจจะคิดแบบนั้นทั้งที่ผู้หญิงอีกคนไม่ได้คิดแบบนั้น แต่บางคนอย่างคุณเบียร์ก็จะมองเลยว่าโอ้โหแบบทุกคนเนี่ยชอบฉันทั้งที่แค่10 คน ผู้ชายคนที่12 13 14อาจจะไม่ได้สนใจก็ได้ เพราะว่าสเปคแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่บางคนมองก็ไม่ได้แปลว่าชอบในมุมสเปค แต่แค่แบบเห็นแต่งตัวอะไรเงี้ยเห็นแต่งตัวที่ดูเซ็กซี่ดูทรงๆนั้นอ่ะเขาก็เลยสนใจที่เรือนร่างก็เป็นได้อันนี้ไม่รู้ ทีนี้มันก็จะพลิกอีกว่าถ้าคุณเบียร์ปรับตัวไม่ทัน จะกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูงเกินไป สูงจนเกินไปจนใครว่าอะไรตัวเองไม่ได้ ติชมอะไรหน่อยไม่ได้แม้ว่าพูดอย่างสุภาพไม่พอใจ ทำตัวเองดีหรือยัง วิจารณ์คนอื่นเนี่ยทำตัวเองดีหรือยัง หรือคิดว่าตัวเองสวยมากหรอไอ้ทรงๆนั้นจริงๆอ่ะสิทธิ์ในการวิจารณ์มันควรจะมีอยู่แล้ว ใช่ถ้าบางครั้งเราสามารถโต้กลับได้เฮ้ย หัดเก็บขยะด้วยแล้วคุณเก็บขยะไหมอะไรเงี้ยอันนี้ได้แต่กลายเป็นคนที่ไม่ยอมรับคำวิจารณ์เลยหรือแม้แต่เขาอยากให้คุณปรับแก้แค่เล็กน้อยเขาบอกว่าอย่าไปคิดมาก ทำตัวเองทรงๆเนี้ยมันเป็นการแค่แบบ ให้คำแนะนำอะหวังดีหรือบางคนหวังดีจริงๆหรือบางคนอาจจะเป็นอาหวังอาหวังปี้เจ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นได้ก็เลยกลายเป็นว่าไม่รับคำติชมใครพูดอะไรหน่อยคือแบบเขาจะตั้งอคติไว้ว่าฉัน perfect ขนาดนี้ ผมมองนะมุมมองผมส่วนตัวนะแต่ไม่ได้บอกว่าตัวเขาเองอาจจะคิดแบบนี้แต่คือในมุมผมวิเคราะห์เพราะมองจากโดยรวมจากอดีตถึงปัจจุบันแล้วก็ปฏิเสธคำวิจารณ์แล้วถ้าดูจากแนวทางการคอมเมนต์ที่เขาชอบก็คือแบบชมอย่างเดียวชมแบบไร้ข้อกังขา ชมแบบ 100% อ่ะโอ้ยสวยมากเลยค่ะถ้าทำยังไงให้สวยเหมือนพี่เบียร์เขาจะโอเคกับคอมเมนต์เหล่านี้ก็จะตอบดีๆแต่ถ้ามีคอมเมนต์ที่เขาเหมือนจะชมแต่ก็ไปสะกิดใจเขาเนี่ยเขาก็จะโต้กลับนะโต้กลับแบบค่อนข้างหนักอ่ะซึ่งมันก็จะกลายเป็นว่าจากเดิมคนที่เหมือนจะหวังดีกับคุณเบียร์อาจจะแบบพิมพ์ชมพิมพ์ติชมบ้างกลายเป็นคนที่แอนตี้เลยก็เป็นได้ต้องชมแบบ 100% เท่านั้นซึ่งอันนี้คือข้อเสียของคุณเบียร์ที่ต้องปรับตัวจำเป็นต้องปรับมาก